เออ ยังเหลืออีกรายการหนึ่งสินะ ดูเหมือนว่าฉันต้องแก้ปัญหาน้ำรั่วด้วยสินะ ฉันว่าฉันคงต้องข้ามสระน้ำนี่ไป ฉันไม่ชอบเลยที่ผมและร่างกายของฉันต้องมาเปียกแบบนี้ รวมถึงหางของฉันด้วย ฉันไม่รู้ว่าทำไมพวกฉลามถึงไม่กลัวฉันกันนะ โอ้ มีบางอย่างอยู่ตรงนี้ด้วยฮะ โอ้ เฮ้ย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  อืมอะไร เฮ้ เฮ้ย เออ อืม เออ เออแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว พวกมันคงจะยังไม่ตายหรอกมั้ง เออ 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 เออฮะ อะไรเนี่ย หนวดของพวกเขานี่มัน นี่พวกเขากำลังเอ็นดูฉันเหรอ พอได้แล้ว นี่มัน เหมือนกับพวกเขาเลยนี่เนอะ เฮ้อ นี่ฉันคิดถึงพวกเขาเหรอเนี่ย